สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องโรงแรมที่เขาใช้ robot แทนคนกันนะครับ คือหมายความว่าที่โรงแรมนี้ไม่ต้องใช้พนักงาน กันเลย ใช้ robot แทนทั้งหมดครับ เป็นโรงแรมที่อยู่ในญี่ปุ่นครับ ชื่อว่า Henn na Hotel ครับ โรงแรมนี้ดีไซน์โดยคาวาสุแลบ ซึ่งอยู่ในมหาลัย tokyo นะครับ และก็ ร่วมกับบริษัท คาจิมะคอร์ปอเรชั่นครับ วัตถุประสงค์ในการออกแบบโรงแรมนี้ให้ใช้ robot แทนพนักงานนะครับ คือต้องการลด cost ในการบริหารครับ ให้มีความทันสมัยนะครับ ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และก็ ผู้มาพักนะครับจะได้สนุกสนานกับ robot ด้วยครับ โรงแรมนี้ในเฟสแรกนะครับ จะสร้างทั้งหมด มีทั้งหมดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองห้องครับ ทั้งหมดนี้ก็ว่าจะสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ห้องนะครับ ตอนนี้เสร็จไปแล้ว เจ็ดสิบสอง ห้องนะครับ ราคาห้องละ เจ็ดสิบสาม เหรียญต่อคืนครับ วิธีการนะครับ ตอนเข้าห้องก็มีการสแกนใบหน้าแทนกุญแจหรือคีย์การ์ดที่เราเคยใช้กันนะครับ ในห้องนะครับก็ในการ control ทีวี แอร์ แสงแสงสว่างต่างๆครับ ใช้แท็บเล็ต control ทั้งหมดครับ ที่ reception นะครับก็มี robot นะครับคอยช่วยเหลือในการเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ โดยเฉพาะที่ ซาเซโบะนะครับอานากาซากิ มี feature ที่แตกต่างกันออกไป คือมี dinosaur นะครับ พูดภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่น สื่อสารกับแขกได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับยังมี robot คอยหิ้วกระเป๋านะครับทำความสะอาดห้องรับฝากกระเป๋าอีกด้วยครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบันครับ ไหนๆก็เล่าเกี่ยวกับ พัฒนาการในการใช้ robot ในโรงแรมกันแล้วนะครับ ขอแถมสักนิดหนึ่งนะครับ โรงแรม ห้า ดาวในโลกนะครับ ที่ขยับมาใช้ Automate Check In Check Out นะครับ ก็มีกันหลายโรงแรมแล้วนะครับ อย่างเช่นว่า Hyatt Regency ที่เท็กซัสครับ Premier Inn ที่ลอนดอนครับ แล้วก็ที่ชินจูกุ วอชิงตัน tokyo ครับ ส่วนที่ฮิลตันนะครับ ก็ได้ใช้ดิจิตอลเช็คอินนะครับ โดยใช้มือถือ เปิดประตูห้องได้ครับ ส่วนที่ Marriott ก็ใช้ mobile check-in กันแล้วครับ นี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลง ทางด้านเทคโนโลยีที่นำมาใช้กับโรงแรมครับ เราจะเห็นว่าที่ญี่ปุ่นก็ใช้ robot นะครับ ที่หลายๆประเทศก็ใช้ automate เช็คอินเช็คเอาท์กันแล้วนะครับ คิดว่าหลังจากยุคโควิด สิบเก้า รอบนี้ โรงแรมคงมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่มากก็น้อยครับ ก็มาเล่าคร่าวๆกันเอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันหลังถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับโรงแรมที่ในการใช้ automate ในการใช้ robot นะครับ ก็จะมาเล่าเสริมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ